ไม่ตลก ลาล่า หลังโชว์ใบทวงหนี้คนอื่น เจ้าของห้องคงไม่ตลกด้วย สืบเนื่องจากที่ลาล่าขวัญนภา หรือที่รู้จักกันในนามลาล่าอาสยาม โพสต์ภาพหน้าห้องเช่า มีใบทวงหนี้แปะเต็มหน้าประตู ทำให้เธอช็อกตกใจอย่างมาก แต่สุดพีคเมื่อได้สติว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องของเธอ โดยเธอได้ระบุว่า อุ๊ย ใบทวงหนี้เต็มหน้าประตูเลย โอ๊ย ตกใจ หัวใจจะวาย เดินขึ้นห้องผิด ห้องคุณอยู่อีกชั้นหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ชั้นนี้ และนี่ก็ไม่ใช่ห้องคุณ สมองสมองไปหมดและ สติสตางไปหมดละ ในขณะที่ชาวเน็ตก็ได้เข้าไปตั้งคำถามกับลาล่าด้วยว่า แต่ก็ไม่ควรเอารูปมาลงไหมคะ ถ้าไม่ใช่ห้องของตัวเอง ละเมิดสิทธิ์เขาหรือเปล่า เอามาลงแบบนี้ คนที่เป็นเจ้าของห้องคงไม่ตลกด้วย ใจเขาใจเรานะ โดยโลกโซเชียลต่างแสดงความคิดเห็นจำนวนมากดราม่าต่อลาล่าว่าควรเห็นใจเจ้าของห้องดังกล่าว เพราะตอนนี้ผู้คนต่างประสบปัญหาหนี้สินรุมเร้าไม่ใช่ลาล่าคนเดียวที่เจอปัญหา การเอาภาพห้องคนอื่นมาเผยแพร่แบบนี้ เจ้าของห้องดังกล่าวคงไม่ตลกด้วย บ้างก็บอกว่าถ้าลาล่ามีสมองคงไม่โพสต์นะ เพราะไม่ใช่ห้องของตัวเอง ความรู้สึกของเจ้าของห้องจะเป็นยังไงบ้าง ถึงจะเป็นความจริงเป็นเราคงอายเห็นเป็นเรื่องตลกไปได้ แย่มากเจ้าของห้องน่าจะฟ้องมาใช้หนี้นะ เรื่องแบบนี้ไม่ควรเอามาล้อเล่น เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ